Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พริกไทยไปโรงเรียน วันแรก ตื่นสายขนาดเลย น้องก็ไปส่ง น้องก็ได้ปลุกเอา มาเลยคืนมันมาอยากหลับอยากนอน ไปส่งหมดทุกคนเลยนะคะวันแรก ยังไงพริกไทยตื่นเต้นอยู่บ่ ฮะ ย่านอยู่บ่ คุณเห็นบ่เขาย่างไปโรงเรียนผู้เดียว
ตื่นเต้น
อากาศสิบหกสิบเจ็ดองศา ไปโรงเรียนมื้อหนึ่งมื้อนี้วัน วันอังคารวันพุธก็ได้หยุด แล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์ยังได้ไปอีก อยู่นี่เขาเรียนจันทร์อังคาร พฤหัสศุกร์ วันพุธหยุด เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุด แต่บ้านจากบ้านย่างไปโรงเรียนกะ ประมาณ ห้านาที ห้านาทีฮอด นึกว่าเข้าประตูนี้ได้ ถ้าเข้าประตูนี้ได้คือย่างห้านาที เราต้องเข้าไปเข้าประตูใหญ่ว่ะ เยอะๆ ถ้าไปเข้าประตูใหญ่ก็ประมาณสิบนาที ต้องย่างสิบนาที คันย่างเร็วก็ บ่ฮอด รถโรงเรียน รถโรงเรียนมาจากเมืองอื่นนะคะ ต้องได้ขี่รถบัสมาพริกไทยหลบรถ ระวังรถเด้อลูกยามย่างนะ ลางคันลางรถ อั่น รถรางคันเขาบ่ได้หลบเด้
บ่เป็นหยังบ่บ่เว้าอังกฤษนะเดี๋ยวฟัง
โอ้ย เราต้องได้ย่างอ้อมมาทางหน้าคือเก่าจ้ะ เพราะว่าประตูทางนั้นมันเปิดบ่ได้ เมื่อย ย่างอ้อมอยู่ ถึงโรงเรียนแล้วเหรอ ถึงโรงเรียนแล้วเหรอคะ
Et on va rappeler la dame, parce que là-bas c'est la maternelle, ici ça doit être la primaire.
อ่ะโรงเรียน เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ป๊าป๊าจะโทรหาคุณครูอีกก่อนนะคะ วันแรกเรายังไม่รู้อะไรนะคะ โรงเรียนที่แรกเขาก็มาเข้าประตูนั่น เข้าบ่ได้ก็เลยต้องได้อ้อมมาเนาะจ้ะ ก็เลยต้องได้อ้อมมาเข้าประตูทางพี่ มันฝนจะมาแล้ว เงียบมาก ใช่ คุณครูมาแล้ว พริกไทยเข้าไปแล้วนะคะพริกไทยไปกับคุณครูแล้ว
อืม
ตอนแรกว่าบยาน พอประตูลงพอประตูเปิดเท่านั้นแหล้ว
อย่า
ยาน
อืม
อีแม่ก็คิดนำคือกันล่ะจ้ะ เพราะว่านางเว้านางบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษนางบ่ได้โรงเรียนก็บ่ได้คือกันกับอันอยู่ไทยเราเนาะ แปดโมงสามสิบห้าจั่งเปิดประตูเหล็กจั่งเปิดประตูออกมารับเด็กน้อย แปดโมงสี่สิบก็คือปิดประตู ตอนนี้คุณครูก็พาไป คุณครูพาไปเบิ่งห้องเบิ่งหยังก็สิเป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่มารับ ที่มารับตอนแรก ก็เลยย้าน <laughs> แล้วมาเบิ่งกันตอนเที่ยง ว่าสิเป็นจั่งใด ตอนเที่ยงเราก็สิได้มารับออกไปกินข้าวเนาะจ้ะ ไปรีบกลับบ้านกันนะ ชี้
จ้า
แล้วค่อยมาดูกันตอนเที่ยงจ้า องโอละอาเบ วะละอาเบ เที่ยงแล้วนะคะ น้องเดดิสเราจะไปรับเอื้อยพริกไทยนะคะ ไปรับพี่พริกไทยนะ รับพี่พริกไทยมากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ไปถามพี่พริกไทยดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเร็ว มาเลยวิทย์ ไปกันเด้อ ตอนแรกเด็กน้อยว่าจะขี่จักรยานนะคะ สาโพดยานบ่ทันเอื่อยยานเอื่อยถา ก็เลยต้องย่าง วันแรกป๊าป๊าก็จะมารับด้วยนะคะ ป๊ามามาไปพร้อมกันแล้วก็เอลิส ไปมารถก็เต็มเลยนะจ๊ะ ตอนเช้าๆบ่ทันได้มีรถสายมารถเต็มแล้ว รถเต็มที่จอดแล้ว สวัสดีเอลิส เอลิสสวัสดี ไหนอยู่ไหน พริกไทย
Donne la main, donne la main, papa.
ฮะอยู่ไหนพริกไทย หาพริกไทยแล้ว
Allez, viens là, ma chérie.
อยู่ไหนพริกไทยอยู่ไหนนะคะเลาะเที่ยง ก็ผู้ปกครองก็สิมาถ่ายืนถ่าเพราะว่าประตูเพิ่นก็ปิดนะคะเองก็ต้องมารอ
Restez ici, restez.
มารอพี่พริกไทยนะคะเที่ยง เที่ยงเป๊ะประตูเปิด <laughs> เป็นยังไงพริกไทย โอเคไหม
Le professeur.
ฮะ เห็นคุณครูไหม คุณครูใจดีไหม
ลอง อัน
พริกไทยเป็นจังไดไปโรงเรียน
ดี
มื้อแรก
ดี
แม่ล่ะคิดนำว่าซั่น เป็นจั่งใดคุณครูให้เฮ็ดอิหยัง
คุณครูให้
เข้าไปที่แรกครูว่าจั่งใด
บ่รู้ครูให้ไปนั่งโต๊ะเข้าไปทีแรก
นั่งโต๊ะแล้วลูกก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดจั่งใดแหล้ว ครูบ่ได้บอกแนะนำตัว
บ่ บ่ได้บอกแนะนำตัวคุณครูแนะนำให้หมู่รู้จัก
แม่น แม่น คุณครู คุณครูบอกตั้งแต่เข้าไปข้างในยังบ่ฮอดห้องแล้ว
Regarde, regarde.
บ่
ต่อแถวเรียงกัน
อันผู้หญิงคนนั้นบ่แม่นคุณครูเดะน่ะหมู่หมู่ในห้องเดียวกันกับพริกไทยเดะ
ส่ำซั้น
เออ
อีหลี
เออได้นั่งอยู่ไสซั้นได้นั่งอยู่ใกล้พริกไทยอยู่บ่พริกไทยนั่งอยู่ใด
บ่ นั่งคนละหม้อง ลูก ลูกนั่งอยู่กับหมู่อันที่ได้สองคน
บ่
แม่น แล้วก็มีผู้ชายสองคน
หมู่
แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
บ่ จื่อชื่อเขาจื่อชื่อหมู่ได้บ่ล่ะ
ยังบ่บอก
เอ้า Comment tu t'appelles ถามชื่อเขา Comment tu t'appelles คือสิรู้จักว่าเป็นหมู่กันซั้นบ่รู้จักชื่อเขา
เอ้า เขาบ่บอกเนาะ ตอนนั้นครูอั่นปล่อยให้เล่นอั่น ชวนไปเล่นนู่นเล่นนี่แหม
บ่
แม่น
หมู่ผู้หญิงติ
แม่น หมู่ผู้หญิง
อือชวนไปเล่นลูกก็ไปเลย
แม่น
เดี๋ยวลูกก็เว้าเป็นย้านบ่เป็นตาอยากมามาอีกบ่โรงเรียน
อยาก
เป็นตาอยากมาอยู่ตั่ว
เป็นตาอยากมาแต่ว่าถ้าครูร้องแรงแรงมันหูอื้อตืด
เป็นหยังเด็กน้อยเว้ายากเด็กน้อยเว้าเสียงดัง
บ่ เด็กน้อยอันนี้ เด็กน้อยเขียนอันนั้นแล้วเว้าแบบนี้แหม แย่งกัน
แย่งกันเว้า
แม่นแย่งกัน
ครูก็เลยเว้าแรง
แม่น ครูก็เลยตะคอก
ครูตะคอกตะคอก อั่น
บักแรงหนึ่งจนหูอื้อ
ตะคอกตลอดเลยบ่
บ่ อั่น ตะคอกเสร็จก็เว้าค่อยค่อย
บ่ตะคอกใส่แต่ซุมอั่นเว้าเสียงดังดัง
แม่น
ห้องมันก้อง
แม่น
โต๊ะโรงเรียนเป็นจั่งใดบัดนี้โต๊ะเขียนหนังสือก็มีคือกัน
มี
L'école, c'est
เออ
aussi.
มีให้วางกระเป๋า มีให้วาง
เออ มาพี่
คล้ายคล้ายเมืองไทย
มีให้วางกระเป๋า
แม่น คล้ายคล้ายเมืองไทยเลย
คล้ายๆเมืองไทยเลย หมู่ในห้องมีจักคน
แม่น บ่รู้ บ่ได้นับ
ฮอดสามสิบบ่
แต่ แต่ว่าห้องน่ะมันโต๊ะหนึ่งกลุ่มหนึ่งน่ะมันสิมีหกคน
นั่นนั่งนำนำกันเป็นกลุ่ม
แม่นนั่งนำกัน
บ่ได้นั่งโต๊ะไผโต๊ะมัน
บ่
อืม
นั่งนำกันเป็นกลุ่มหกคน
เป็นตาอยากมาอยู่ตั่วโรงเรียน
อยาก
รึบ่อยากมา
อยาก
อยากมารึบ่อยากมาแล้ว
อยาก
อยากมาอยู่บ่ย้านตั่ว
บ่
เลิกเรียนแล้วค่ะ ฝนตกอีแม่มาหาผู้เดียว น้องนอนนะคะ เป็นยังไงพริกไทยโรงเรียน
<laughs> ดี
ดีไหม
ดี
คุณครูใจดีไหมลูก
ใจดี
คุณครูก็ใจดี พริกไทยเว้าภาษาบ่ทันได้ได้ อังกฤษก็เว้าบ่ได้ คุณครูใช้ Google Translate ให้ <laughs> คุณครูก็ใจดีใจดี ตอนเที่ยงที่แม่มา มาส่งตอนบ่ายนั่น คุณครูก็ก็เว้ากับคุณครูอยู่ คุณครูก็ คุณครูว่า อั่น ว่าพริกไทยเว้าหยังเว้าบ่ทันได้ได้ คุณครูก็เลยว่า อั่น ใช้ Google แปลให้มาทางพี้ ใช้ Google แปลให้ คุณครูก็ใจดีอยู่ เป็นคุณครูผู้ชาย บอกว่าวันพฤหัสมาโรงเรียนใส่ชุดกีฬามาว่าซั้น แปลเป็น Google เอา Google Translate ให้ ได้หมู่ไปพริกไทย
ได้แล้ว
ได้หมู่แล้ว ติดหมู่แล้ว <laughs> หมู่ก็เว้านำดีดีแต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้เข้าใจดอก กลับบ้านก็หมู่ก็โบกมือบ๊ายบายให้ อะโชคดีเพิ่นว่า ไว้พ้อกันวันพฤหัสเด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าหมู่กัน เพิ่นว่าหมู่คนใหม่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่าหั้น
บ่
หมู่หมู่พริกไทย มีหมู่มาใหม่เพิ่นว่า
อ๋อ
โอเค
โอเค
ไม่ต้องคิดหลายแล้วบัดนี้
<laughs>
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ คลิปนี้ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม
ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณที่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย